ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมปี้ Nan Neng นะครับ ที่วัดมาตานุสรณ์นะครับ ซึ่งวันนี้จะมีการสอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษานะครับ สอบธรรมสนามหลวง ณ วัดมาตานุสรณ์ ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะครับ ในวันนี้ก็จะมีการสอบนักธรรมชั้นตรีโทเอกนะครับ ทั้ง 3 ชั้นด้วยกัน ประจำปีพุทธศักราช 2568 นะครับ วันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นะครับ สำหรับวันนี้เป็นการสอบวันแรกนะครับ วันนี้ก็จะมีพิธีการเปิดสนามสอบธรรมสนามหลวงที่วัดมาตานุสรณ์นะครับ เป็นวันแรก กระผมปี้ Nan Neng ก็ได้นำพิธีนะครับ ในวันนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกัน ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็เป็นการสอบธรรมสนามหลวงประจำปีนะครับ ก็ซึ่งมีประจำทุกปีนะครับ ในตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนี้ จะมีกี่โรงเรียนก็จะมาร่วมกันสอบที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ ลำดับต่อไปจะได้เข้าสู่พิธีเปิดสนามสอบนะครับ ลำดับต่อไปได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูพิมลอาภากรนะครับ เจ้าอาวาสวัดแม่กาสา เจ้าคณะตำบลแม่กาสาเขต 2 นะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นลำดับไปนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับ ท่านพระครูเมธากิจโกศล เจ้าอาวาสวัดไทยสามัคคี ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่สอดนะครับ ได้จุดธูปเทียนบูชารูปเหมือนหลวงปู่ครูบาเจ้ากาญใจ กาญจโนนะครับ ลำดับต่อไปก็จะได้กราบพระก่อนนะครับผม
ต่อไปไหว้พระนะครับ โย โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม มะยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานะสา อิเม สักกาเร ทุกขตะปัณณาการะภูเต ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se.
Namo
tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ถวายความเคารพ ท่านพระครูเมธากิจโกศล ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่สอด เจ้าอาวาสวัดไทยสามัคคี ขอกราบนมัสการท่านพระครูมนูญอาจารโสภณ เจ้าสำนักเรียนมาตานุสรณ์ เจ้าคณะตำบลแม่กาสาเขต 1 ประธานอำนวยการสอบ ท่านพระครูพิมลอาภากร เจ้าคณะตำบลแม่กาสาเขต 2 เจ้าอาวาสวัดแม่กาสา รองประธานอำนวยการสอบ และขอกราบนมัสการพระภิกษุสงฆ์สามเณรและคณะกรรมการผู้คุมสอบทุกๆ ท่านครับ คำปราศรัยแม่กองธรรมสนามหลวง วันเปิดสอบธรรมศึกษา พุทธศักราช 2568 วันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นักเรียนนำเอามือลงก่อนนะครับ ท่านประธานอำนวยการ กรรมการกำกับห้องสอบ และนักเรียนผู้เข้าสอบธรรมสนามหลวง สมัยหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคประทับ ณ ป่าไผ่ใกล้เมืองมิถิลา ลำดับนั้น พระกิมพิละเข้าไปเฝ้าถวายบังคมแล้วนั่ง ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ไม่ยั่งยืน ในเมื่อพระตถาคตเจ้าปรินิพพานไปแล้ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระมหากรุณาตรัสประทานวิสัชนาว่า เมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ในพระธรรมวินัยนี้ ไม่เคารพ ไม่ยำเกรงในพระพุทธศาสนา ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ในการศึกษา ไม่เคารพยำเกรงกันและกันนี้แล เป็นเหตุ เป็นปัจจัย ทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ไม่นาน พระพุทธดำรัสนั้น ย่อมตักเตือนใจเราทั้งหลาย ผู้เป็นสมาชิกแห่งพุทธบริษัท ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ให้ตระหนักในหน้าที่ที่จะต้องขวนขวายศึกษา ปฏิบัติ และเผยแผ่พระธรรมวินัย อันสมเด็จพระบรมศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และศรัทธาปสาทะอันมั่นคง หาใช่เป็นเพียงหน้าที่ของคณะสงฆ์เท่านั้น แต่หากสาธุชนถ้วนหน้าที่แม้อยู่ในเพศคฤหัสถ์ ก็จำเป็นต้องช่วยประคับประคองปกป้องรักษา และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้สถาวร แม้ในยามที่ควรศรัทธาของผู้คนต่อพระพุทธศาสนาในสังคมไทยปัจจุบันเริ่มสั่นคลอน เพราะเหตุปัจจัยนานาหลายประการ เพื่อเราทั้งหลายจักดีได้ชื่อว่าเป็นผู้มีศรัทธาตั้งมั่นไว้ดีแล้ว ในอันที่กอบกู้สถานการณ์ที่เผชิญอยู่ให้เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี สำเร็จขึ้นในสังคมไทยได้อย่างแท้จริง การศึกษาและเผยแผ่พระสัทธรรมที่ถูกต้อง มั่นคงต่อหลักการและวิธีการ ตามหลักสูตรพระธรรมศึกษา อันบูรพาจารย์คณะสงฆ์ไทย มีพระผู้มีพระคุณ พระสมเด็จ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์ เป็นอาทิ ที่ทรงวางเนติแบบไว้แล้วเป็นสำหรับฆราวาส นับเป็นหน้าที่ของชาวพุทธทุกคน ตราบใดที่ท่านยังคงเรียนธรรมศึกษา และสามารถปฏิบัติตามสารัตถะที่ท่านได้เล่าเรียนมา ตราบนั้นย่อมเป็นอันหวังไว้ได้ว่าพระพุทธศาสนาจะยังคงรุ่งเรือง และไม่มีวันเสื่อมสูญไปจากโลก ขอให้ท่านผู้บริหารการศึกษาจงพยายามช่วยกันรักษาและพัฒนากระบวนการจัดการพระพุทธศาสนาศึกษาตามหลักสูตรธรรมศึกษา เพื่อให้พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังคงสถิตสถาพรเป็นกลไกในการสร้างคุณสมบัติที่พึงประสงค์สำหรับพุทธบริษัทถ้วนหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตอุบาสกอุบาสิกาผู้รู้ธรรม สามารถปฏิบัติตามหลักธรรมได้อย่างถูกต้องและอย่างเหมาะสมและกว้างขวาง สมดังพระพุทธประสงค์ และหากพระท่านและผู้ที่ได้เข้าสอบล้วนได้ผ่านการเรียนมาแล้ว จึงเข้ามาสอบทดสอบความรู้และประเมินความรู้ของตน ขอให้ผู้จัดและผู้เข้าสอบสนามหลวงในธรรมสนามหลวงแห่งนี้ ตั้งปณิธานไว้ว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดี เป็นศักดิ์ศรีของพระพุทธศาสนา กับทั้งขอเน้นย้ำทุกท่าน จงจัดการสอบธรรมโดยสุจริตโดยชอบธรรม อันนับเป็นบุญกิริยาเบื้องต้น ที่นำพาให้ท่านงอกงามในบวรพระพุทธศาสนา ขออนุโมทนาบุญ ขอกุศลจริยาของเจ้าคณะ พระสังฆาธิการทุกระดับ ผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดจนถึงสาธุชนผู้สนับสนุนกิจการของคณะสงฆ์ ด้วยจิตอันกุศล ด้วยสามัคคีธรรม ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย บรรลุถึงความเจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลเป็นนิจเทอญ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ แม่กองธรรมสนามหลวง ลำดับต่อไปจะเป็นการรายงานผลการดำเนินงานการเรียนการสอนและผู้เข้าสอบธรรมสนามหลวงประจำปีนี้นะครับ กราบนมัสการท่านพระครูเมธากิจโกศล พระครูมนูญอาจารโสภณ และพระครูพิมลอาภากร ผู้เป็นพระเถรานุเถระในการดูแลสถานศึกษาสำนักเรียนวัดมาตานุสรณ์แห่งนี้ กระผมพระชัชวาล ติคยาโน เป็นตัวแทนในการกล่าวรายงานยอดจำนวนของนักเรียนที่เข้าสอบธรรมสนามหลวงประจำปีนี้ สอบธรรมสนามหลวงประจำปีนี้ของสำนักเรียนวัดมาตานุสรณ์ มีนักเรียนเข้าเรียนเข้าสอบนะครับ โดยแบ่งเป็นธรรมศึกษาชั้นตรี ประถม มีนักเรียนจำนวน 79 คน ระดับมัธยมจำนวน 14 คน ระดับอุดมศึกษาจำนวน 2 คน รวมทั้งหมด 95 คน ธรรมศึกษาชั้นโท แบ่งเป็นจำนวนประถมจำนวน 49 คน ระดับมัธยมศึกษาจำนวน 26 คน และอุดมศึกษาจำนวน 1 คน รวมทั้งหมด 76 คน ธรรมศึกษาชั้นเอก แบ่งเป็นชั้นประถมศึกษาจำนวน 51 คน มัธยมศึกษาจำนวน 72 คน รวมทั้งหมด 123 คน เมื่อรวมจำนวนธรรมศึกษาชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอก จะได้รวมทั้งสิ้น 294 คน จึงกราบนมัสการเรียนเพื่อให้พระสังฆาธิการและให้พระเถรานุเถระได้ทราบโดยพร้อมกันครับ ลำดับต่อไป ขอกราบอาราธนาท่านพระครูเมธากิจโกศล ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่สอด และที่ปรึกษาประธานอำนวยการสอบธรรมสนามหลวงของสำนักเรียนวัดมาตานุสรณ์ เมตตาให้โอวาทแก่นักเรียนในการสอบวัดผลประเมินผลในครั้งนี้ ขอเมตตาธรรมอย่างยิ่งครับ
ขอถวายความเคารพท่านพระครูมนูญ อาจารโสภณ เจ้าคณะตำบลแม่กะสาเขต 1 พระครูพิมลนภากร เจ้าคณะตำบลแม่กะสาเขต 2 พระครูพินิจธรรมวิธาน เจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตร และพระมหาเถรานุเถระทุกท่าน วันนี้นักเรียนทุกท่านและทุกคนได้มีโอกาสได้เข้ามาสอบธรรมสนามหลวงพร้อมกันทั่วประเทศ คำว่าธรรมสนามหลวงก็คือสอบพร้อมกันนั่นเอง พร้อมกันทั่วประเทศ แม้แต่บางเขตในภาคใต้ ปีนี้น้ำท่วม อาจจะมีการยุติการสอบอย่างที่เราได้ติดตามข่าว นักเรียนการศึกษาธรรมะเนี่ย มันเป็นธรรมนูญชีวิต ธรรมนูญชีวิตคือว่าเราอาจจะเรียนวิชาอื่นเกี่ยวกับอาชีพของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรียนแพทย์ก็ดี หรือว่าเรียนหลายๆ ด้าน หรือว่าจะเรียนทางการช่าง หรือสายทุกสายอาชีพ แต่สิ่งที่ทุกสายอาชีพจะต้องมีก็คือธรรมะ เพราะว่าธรรมะนี่เป็นแผนที่ แผนที่ในการดำเนินชีวิตของเรา ให้ราบรื่นนั่นเอง ให้ราบรื่นคือปรับตัวของเรา ปรับจิตของเราให้ประกอบอาชีพนั้นๆ โดยการมีธรรมะ ธรรมะคืออะไร ธรรมะก็บอกว่าแปลง่ายๆ เลย นักเรียนเคยท่องใช่ไหม ธรรมะคืออะไร ธรรมะคือคุณากร ใช่ไหม ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาทร ธรรมะคือคุณากร คุณากรแปลว่าบ่อเกิดแห่งความดี คุณากรแปลว่าบ่อเกิดแห่งความดี ธรรมะที่เราได้รับเล่าเรียนมาเนี่ย ก็จะเป็นแผนที่ชีวิต ปรับตัวของเราให้มีความสุข ให้มีความสุขในการที่จะประกอบอาชีพนั้นๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มาเรียนธรรมะ เสร็จแล้ววันนี้มีการสอบวัดผลการเรียนของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ในการที่จะเอาธรรมะนี้ไปประกอบชีวิตของเรา หรือว่าไปใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเอง อันนี้ก็ขอขอบคุณคณะครูบาอาจารย์ ท่านอาจารย์ ครูโรงเรียน แล้วก็ พระสงฆ์ พระเถระที่ได้จัดอำนวยการสอบในครั้งนี้ ก็วันนี้ก็เป็นการวันสอบ วันสอบ 1 วันนะ จนถึงเย็น ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจสอบ ตั้งใจในการเรียนการสอบนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็ขอเปิดสนามสอบเป็นลำดับไปนะ ขอเจริญพร
สาธุ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ การเปิดสนามสอบนะครับ หรือว่าพิธีเปิดสนามสอบในวันนี้นะครับ วันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย ลำดับต่อไป คณะครูที่พานักเรียนมาสอบธรรมสนามหลวงนะครับ จะได้ถ่ายรูปร่วมกับคณะสงฆ์ตำบลแม่กาษานะครับ ทั้งเขต 1 เขต 2 จะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ สำหรับกระผมปี้ Nan Neng ต้องล่ำลากู้คนไปก่อนนะครับ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องด้วยประการใดก็ตามนะครับ ต้องขอสุมาอภัยไว้ ณ ตี้นี้ ใครที่เข้ามาผ่อคลิปนี้ ขอหื้ออายุมั่นขวัญยืนนะครับ เฮาปะกั๋นในคลิปหน้าครับผม กราบสวัสดีครับ